แต่เรื่องที่ไมค์สงสัยมาก คือการฝึกสติในแบบไทยเรา กับการฝึกสติในแบบตะวันตก มันต่างกันยังไงอะคะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ในไทยโดยเฉพาะกรมสุขภาพจิต เขาเน้นย้ำว่า สมาธิกับสติเป็นสภาวะจิตขั้นสูงกว่าสองแบบที่แตกต่างกันครับ สมาธิคือจิตขั้นสูงกว่า แบบพักทำได้ด้วยการหยุดคิด จนจิตสงบและผ่อนคลาย มีประโยชน์ในการลดความว้าวุ่นใจ ความเครียด และทำให้จิตทำงานได้ดีขึ้นหลังจากการฝึก ส่วนสติคือจิตขั้นสูงกว่า แบบทำงานทำได้ด้วยการอยู่กับกิจกรรมที่ทำในปัจจุบันไม่วอกแวกง่าย และควบคุมอารมณ์ความคิดได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสมาธิเป็นแบบหยุดพัก ส่วนสติเป็นแบบใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ